I know there's something in the wake of your smile.
สวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม GM Gamer ครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลด SB gamehacker ครับ เอาไว้โปรเกมต่างๆครับ เขียนว่า SB gamehacker นี่อันแรกครับ แล้วก็กดอันนี้ครับ รอแป๊บหนึ่งครับ นี่แล้วก็เลื่อนลงมา เป็นเวอร์ชันอะไรครับ นี่ครับเวอร์ชันนี้ครับ 3.0.1 ครับ แล้วก็ดูครับ ก็ใส่รหัส ใส่รหัสตามมันครับ อย่างเช่นของผมก็ใส่รหัสตามไปครับ อะไรวะเนี่ย แป๊บนึงครับ นี่ครับ ใส่รหัสมันไปครับ รหัสที่มีอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย อย่างเช่นของผม 26ใช่ไหมครับ 26 H V H V D โอเคครับ แล้วมันก็จะเริ่มดาวน์โหลดให้ครับ นี่ครับ เริ่มมาโหลดให้ ถ้าคุณใส่รหัสถูกมันก็จะดาวน์โหลดให้ รอก่อนนะครับ รอใช้เวลาไม่นานครับ แป๊บเดียว ก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ก็ดาวน์โหลดเลยครับ นี่ ต้องรูทเครื่องก่อนนะครับ ถึงจะใช้ได้ เน้นครับ ต้องรูทเครื่องก่อนครับ โอเคครับก็เสร็จแล้วครับ แล้วก็กดเปิดครับ ผมสอนวิธีใช้ด้วยครับ นี่ก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ แล้วกดคำว่า yes ครับ มันจะบอกว่าคุณกำลังสแกนว่าคุณรู้หรือยังครับ แล้วก็กดคำว่านี่ครับ อะรอครับนี่ อันที่สองครับ นี่มันก็จะมีสองครับคำว่า root ปุ๊บนี่ มันก็จะมีคำไอ้นี้อยู่นี่ เห็นครับนี่ นี่ครับนี่อยู่ โอเคครับสวัสดีก็คลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ผมเลยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ